เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวพรโกศิยคุณ และสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกคน ดิฉันนางสาวน้องใหม่บริสุทธิ์ รหัสนักศึกษา หกสามสี่หนึ่งสี่สามศูนย์ห้าสาม หมู่เรียน หกสิบสามทับสิบ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นกล่องของขวัญเซอร์ไพรส์นะคะ เราสามารถทำกล่องของขวัญเซอร์ไพรส์ได้ด้วยตัวเราเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสั่งในเน็ตนะคะ การทำกล่องของขวัญเซอร์ไพรส์นี้ก็สามารถสร้างสมาธิฝึกสมาธิของเรานะคะ และเราก็ภูมิใจด้วยนะคะที่เราทำได้ด้วยตัวเอง อุปกรณ์นะคะก็จะมีจะเป็นกระดาษแข็งนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกสีอะไรเนาะ จะทำเป็นเราก็จะตัดให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพื่อที่จะเป็นการประกอบกล่องแบบนี้นะคะ แบบที่เราทำเป็นตัวอย่างนี้ไว้ และอันนี้ก็จะเป็นกระดาษสีนะคะ ที่จะแปะต่างๆ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสีที่ไม่สวยงามอ่ะ เราก็สามารถนำกระดาษสีสีต่างๆ สีที่เราถูกใจมาแปะตรงนี้ได้นะคะ พักก่อนหลังจากที่เราแปะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้เนาะ และต่อไปนะคะ ก็คือเราจะตกแต่งข้างๆอย่างนี้ ตกแต่งข้างๆ โดยการที่เราเอาโพสต์อิทนะคะ มาแปะและเขียนข้อความค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะใช้โพสต์อิทแปะเขียนข้อความหรือจะใช้เป็นรูปก็ได้นะคะอันนี้เราก็ได้ส่วนข้างในแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำ ต่อไปเราจะมาทำส่วนที่เป็นฝาปิดนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นฝาปิดเนี่ย เราต้องทำขนาดให้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะปิดและเปิดได้ อันนี้ก็จะวัดไว้แล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัด ทั้งสี่มุมเลยนะคะ ตัดพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอากาวสองหน้า มาแปะ มาทำเป็นทรงนะคะ แปะทุกมุมเลยนะคะหลังจากที่เราทำฝาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกล่องเล็กนี่มาตกแต่งข้างในนะคะ ก็คือแปะลงตรงกลางแล้วก็จะเอาเม็ดโฟมนะคะ ใส่ลงไปตรงกลางเลย กล่องตรงกลางนี้นะคะ เราสามารถนำของเช่นนาฬิกาหรือจะเป็นของแบบสร้อยข้อมือหรืออะไรเงี้ยค่ะ สามารถใส่ไว้ข้างในได้ และส่วนข้างๆนี้นะคะ เป็นโพสต์อิทก็คือการเขียนคำอวยพรค่ะ แล้วก็นั่นประกอบกล่องข้างในนะข้างนอกกล่องใหญ่ แล้วก็เอาฝาเนี่ยค่ะมาฝาที่เราทำนะคะมาปิด ข้างในดีกว่า นี่นะคะ ก็จัดทรง ได้ลงมา แล้วเราก็จะได้กล่อง แบบถ้าเราเปิดออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะเปิดกล่องข้างใน อย่างนี้นะคะ คุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวพรโกศิยกุลและ เพื่อนๆนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่รับฟังในการนำเสนอการทำกล่องของขวัญเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ